ไกระฆังนะครับผม ตัวนี้เป็นล็อกล่างนะ ไม่ใช่ล็อกบนนะ อันนี้เป็นตัวต้นแบบ <laughs> ไม่ได้ยากอะไรนะ จะเอาดังไปทำไมไกระฆังฮะ มีประโยชน์อะไรเนี่ย อันนี้เป็นล็อกล่างนะ ทำง่ายด้วย เมื่อกี้เหนียวไกไว้ นี่ อันนี้ อันนี้ไม่ใช่เซฟนะ อันนี้เป็นนก จะจะใส่อย่างนี้ ใส่ลูกง่ายครับ นี่ นี่ นี่ก็ล็อกแล้วเนี่ย กด
นี่ก็พ่นดีจังเลยนะ ตั้งเวลาไว้เหรอ
ฮะ จิบจิบ